สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารโรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชนอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครทรงเปิดอาคารโรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วจัดสร้างขึ้นด้วยเงินบริจาคโดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์ในพิธีทอดผ้าป่ามหากุศลในพระสังฆราชูปถัมภ์เพื่อนำเงินมาจัดสร้างอาคารจนอาคารส่วนที่หนึ่งแล้วเสร็จเปิดให้บริการเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ และอาคารส่วนที่สองแล้วเสร็จเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วเป็นอาคาร เก้า ชั้น รองรับผู้ป่วยได้กว่า หกร้อย คนต่อวัน ประกอบด้วยอาคารส่วนที่หนึ่ง แผนกผู้ป่วยนอก มีห้องตรวจ ยี่สิบสาม ห้อง พร้อมด้วยศูนย์เลเซอร์ และเครื่องมือพิเศษที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงครบวงจร อาคารส่วนที่สองประกอบด้วยหอผู้ป่วยจำนวน แปดสิบสี่ เครื่อง ห้อง ขออภัยค่ะ จำนวน แปดสิบสี่ เตียง ห้องประชุมวิชาการ ศูนย์วิจัยโรงพยาบาลบ้านแพ้วที่ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ตลอดจนยังมีศูนย์ผ่าตัดโดยมูลนิธิสุทธิรัตน์อยู่วิทยารองรับการผ่าตัดผู้ป่วยได้กว่า สี่พัน ดวงตาต่อปี โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเกี่ยวกับการออกหน่วยผ่าตัดต้อกระจกเคลื่อนที่ในถิ่นทุรกันดารมีผู้ป่วยรับการรักษาแล้วกว่า หนึ่งแสน ดวงตาตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีและยังขยายความช่วยเหลือไปยังต่างประเทศให้การรักษาผู้ป่วยโรคตาแก่ประเทศในประเทศภูฏาน กัมพูชา และเมียนมาด้วยความร่วมมือกับเครือข่ายพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน ปัจจุบันโรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วเป็นหน่วยผ่าตัดตาเคลื่อนที่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศรวมถึงเป็นหน่วยพระราชทานในโครงการราษฎรสุขใจพลานามัยสมบูรณ์แพทย์พระราชทานโดยสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์และแพทย์อาสา นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการเทคโนโลยีที่ใช้ในการผ่าตัดตาที่ซับซ้อนอาทิเครื่องสลายต้อกระจกด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงใช้สลายต้อกระจกให้เป็นชิ้นเล็กๆช่วยให้แผลผ่าตัดมีขนาดเล็กเพียง สาม มิลลิเมตรแผลหายไวและกลับมามองเห็นได้เร็วขึ้น จากนั้นทอดพระเนตรการสาธิตการผ่าตัดต้อกระจกณห้องสอนแสดงเป็นห้องสำหรับนักศึกษาแพทย์หรือผู้สนใจสามารถเข้าชมการผ่าตัดได้อย่างใกล้ชิดทั้งนี้ศูนย์ผ่าตัดประกอบด้วยห้องผ่าตัดมาตรฐานสูงจำนวน เก้า ห้องและห้องพักฟื้น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการประชุมวิชาการประสาทศัลยแพทย์นานาชาติภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่ ยี่สิบ เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ประชุมทรูไอคอนฮอลล์ศูนย์การค้าไอคอนสยามเขตคลองสานทรงเปิดการประชุมวิชาการประสาทศัลยแพทย์นานาชาติภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่ ยี่สิบ ที่สมาคมประสาทศัลยแพทย์ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จัดขึ้นเป็นประจำทุกสองปีในปีนี้ราชวิทยาลัยประสาทศัลยแพทย์แห่งประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดงานระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ในหัวข้อ Collaboration and Harmonization in Neurological Surgery ความร่วมมือและประสานงานทางประสาทศัลยศาสตร์ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์และส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประสาทศัลยแพทย์รวมถึงแพทย์ต่างสาขาและพยาบาลที่ต้องทำงานประสานกันในการดูแลผู้ป่วยมีผู้เข้าร่วมประชุมมากกว่า สามร้อย คนจาก สิบแปด ประเทศทั่วโลกหัวข้อการประชุมมีมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ หัวข้อวิทยากรมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นอกจากนี้ยังมีการนำเสนองานวิจัยใหม่มากกว่า เจ็ดสิบ งาน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติของสมาคมประสาทศัลยแพทย์ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เมื่อแรกตั้งมีสมาชิก ห้า ประเทศ ได้แก่ประเทศไทย สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ สาธารณรัฐสิงคโปร์ สาธารณรัฐอินโดนีเซีย และสหพันธรัฐมาเลเซีย เพื่อเป็นศูนย์กลางจัดประชุมวิชาการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความแตกต่างจากประเทศทางตะวันตกในหลายแง่มุม เช่นความชุกของโรค ความพิการแต่กำเนิดบางชนิด และการขาดแคลนประสาทศัลยแพทย์ ตลอดจนทรัพยากรสนับสนุน ต่อมามีชาติสมาชิกเข้าร่วม ได้แก่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ประเทศบรูไนดารุสซาราม สา สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ราชอาณาจักรกัมพูชา และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการแสดงประวัติความเป็นมาของราชวิทยาลัยประสาทศัลยแพทย์แห่งประเทศไทย และความก้าวหน้าทางด้านประสาทศัลยแพทย์สาขาต่างๆ เช่น ด้านหลอดเลือดสมอง ด้านการผ่าตัดกระดูกสันหลังและข้อ ด้านเนื้องอกสมอง และด้านการดูแลผู้ป่วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพันเอกหญิงคุณหญิงวรุณีอมาตยกุล เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพันเอกหญิงคุณหญิงวรุณีอมาตยกุล ณ เมรุวัดสมนัสวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุได้ เก้าสิบแปด ปี พันเอกหญิงคุณหญิงวรุณีเป็นบุตรีของร้อยเอกหลวงวิทูลสถนกิจ ทองอยู่อมาตยกุล กับนางเรียงอมาตยกุล เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพั สี่ร้อยหกสิบแปด เมื่อสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เข้าศึกษาต่อที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาเตรียมแพทย์สองปี และมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์สี่ปี จากนั้นไปศึกษาต่อเฉพาะด้านสาขารังสีวิทยาที่สหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกาด้านการทำงานรับราชการเป็นแพทย์และอาจารย์แพทย์หน่วยรังสีวินิจฉัยกองรังสีกรรมและภาควิชารังสีวิทยาโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า ภายหลังเกษียณอายุราชการยังคงเป็นอาจารย์พิเศษสอนนักเรียนแพทย์ทหารบกแพทย์ประจำบ้านเป็นรังสีแพทย์ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกนอกจากนี้ได้ปฏิบัติงานสนองเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่กองแพทย์หลวงสวนจิตรลดา ด้านรังสีวินิจฉัยและได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จตุถะจุลจอมเกล้าจากการถวายงานด้วยความซื่อสัตย์จงรักภักดี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จถึงนครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสแล้วเพื่อส่งงานทางด้านวิชาการกับองค์การอนามัยโลกระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบแปดนาทีของวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประทับเครื่องบินของสายการบินสวิส เที่ยวบินที่ แอล เอ็กซ์ สองแปดศูนย์หก เสด็จไปยังท่าอากาศยานนานาชาตินครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิสโดยมีนายจิติพัฒน์ทองประเสริฐ เอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น กราบทูลเชิญเสด็จจากเครื่องบินไปยังห้องรับรองพิเศษ ณ ที่นั่น นางสุภัตราศรีไมตรีพิทักษ์ เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวาและคู่สมรส พันเอกประชาสมิทธสมบูรณ์ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกไทยประจำกรุงปารีส และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกไทยประจำกรุงเบิร์น นาวาเอกชลภูชูศรี ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือไทยประจำกรุงมาดริด และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารไทยประจำกรุงมาดริดเฝ้ารับเสด็จ สมาพันธรัฐสวิสตั้งอยู่กลางทวีปยุโรป เป็นประเทศขนาดเล็ก ล้อมรอบด้วยเทือกเขาแอลป์ โดยมีความสัมพันธ์กับประเทศไทยที่ราบรื่นและยาวนาน มีประวัติศาสตร์การติดต่อแลกเปลี่ยนและการเยือนระหว่างประเทศมาอย่างต่อเนื่อง เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีเสด็จไปยังโรงแรมที่ประทับ แฟร์มอนต์แกรนด์โฮเทล เจนีวา โดยมีนางพิมชนกพิตฟิล เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำองค์การการค้าโลก และองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกและคู่สมรส นายรองวุฒิวีรบุตร อัครราชทูตรองผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวาและภริยา พร้อมด้วยข้าราชการคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวา ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น ข้าราชการคณะผู้แทนถาวรไทยประจำองค์การการค้าโลก และองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก และผู้จัดการทั่วไปโรงแรมที่ประทับเฝ้ารับเสด็จ การเสด็จเยือนสมาพันธรัฐสวิสในครั้งนี้จะทรงหารือแนวทางความร่วมมือทางวิชาการด้านพิษวิทยา อนามัยสิ่งแวดล้อม ความปลอดภัยของสารเคมี และแนวทางการป้องกันและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้า และทบทวนการดำเนินงานที่ผ่านมา ในฐานะที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เป็นศูนย์ความร่วมมือขององค์การอนามัยโลก ณ องค์การอนามัยโลกนครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิสโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระเมธีวัชรประชาธรเจ้าอาวาสวัดอินทารามจังหวัดสมุทรสงคราม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระเมธีวัชรประชาธรณวัดอินทารามอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะให้พระครูพิสิทธิประชานาถเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระเมธีวัชรประชาธรตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระเมธีวัชรประชาธรหรือหลวงพ่อแดงอายุ เจ็ดสิบสาม ปีพรรษา ห้าสิบ นามเดิมประยูรสร้อยระยะเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เป็นบุตรของนายยงกับนางฝอยสร้อยระยะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก อุปสมบทที่วัดอินทารามโดยศึกษาพระปริยัติธรรมจนสอบได้นักธรรมชั้นเอกแล้วออกธุดงค์ไปตามจังหวัดราชบุรีและกาญจนบุรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า รับดูแลวัดอินทารามรวมทั้งเป็นครูสอนพระปริยัติธรรมและดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดทำการพัฒนาถาวรวัตถุภายในวัดและส่งเสริมการศึกษาของพระสงฆ์ ตลอดจนสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนต่างๆ เช่น สร้างห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภออัมพวา และโครงการสนับสนุนทุนการศึกษาในทุกระดับเป็นประจำทุกปี อีกทั้งส่งเสริมให้ชาวบ้านจัดทำตลาดน้ำหน้าบริเวณวัดเพื่อให้มีรายได้ พระเมธีวัชรประชาธรจึงเป็นพระสงฆ์ผู้เป็นที่พึ่งของประชาชนชาวสมุทรสงคราม องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวัชระสังวรมุนีณวัดญาณสังวรารามจังหวัดชลบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัฐนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวัชระสังวรมุนีณวัดญาณสังวรารามอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระจุลยขออภัยค่ะพระจุลนายกให้เป็นพระราชวัชระสังวรมุนีศรีภาวนาวรกิจยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชคณะชั้นราช พระราชวัชระสังวรมุนีอายุ เจ็ดสิบหก ปีพรรษา สี่สิบเก้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานคณะสงฆ์วัดญาณสังวรารามเดิมชื่อสุชาติเรืองธนสารเกิดเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมโยธามหาวิทยาลัยสเตทยูนิเวอร์ซิตี้รัฐแคลิฟอร์เนีย ระหว่างดำรงชีวิตฆราวาสได้แสวงหาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าศึกษาธรรมะกับหลวงปู่บัวเกตปทุมสิริวัดป่าปางกึดกิติธรรมจังหวัดเชียงใหม่และเดินทางไปปฏิบัติธรรมตามสถานที่ต่างๆจนเกิดความศรัทธาในพระพุทธศาสนาจึงได้อุปสมบทโดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร เจริญสุวัฒโนเป็นพระอุปัชฌาย์จากนั้นได้เดินทางไปศึกษาธรรมะกับหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนที่วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี ต่อมาได้มาอยู่ที่วัดญาณสังวรารามจนถึงปัจจุบันพระราชวัชระสังวรมุนีเป็นผู้ที่มีความภาคเพียรในการปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสนใจใฝ่หาความรู้ทางธรรมกับพระอาจารย์ที่มีวัดปฏิบัติเคร่งครัดจึงนับเป็นแบบอย่างของพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่โรงเรียนบ้านเด็กรามอินทราเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและให้ความสำคัญกับสุขภาพอนามัยและการโภชนาการที่ดีของเด็กเยาวชนผู้พิการผู้ด้อยโอกาสตลอดจนประชาชนทุกหมู่เหล่าในวันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงรวิจิตรสุวรรณบุปผาเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กนักเรียนตาบอดพิการซ้ำซ้อนคณะครูและบุคลากรของโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทราเขตบางเขนจำนวนรวมหนึ่งร้อยสามสิบหกคน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขออภัยค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านเด็กรามอินทราสังกัดมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เพื่อฟื้นฟูและพัฒนาศักยภาพสำหรับเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อนให้มีคุณภาพในรูปแบบโรงเรียนประจำและไปกลับ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน แปดสิบหก คน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นเตรียมอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากนั้นจะไปศึกษาต่อที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนลพบุรีจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หากประสงค์ที่จะศึกษาในระดับที่สูงขึ้นก็สามารถไปศึกษาต่อในสถานศึกษาอื่นๆของมูลนิธิหรือจะเข้าฝึกอบรมด้านวิชาชีพที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนจังหวัดนครนายกได้ตามความประสงค์ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณวันวิสาและคุณเจษฎานะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์ศิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ